สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NewVeerachai พอดแคสต์ครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวที่น่าสนใจจากหนังสือที่ปฏิวัติวงการการตลาดสมัยใหม่ นั่นก็คือ Growth Hacker Marketing ครับสำหรับใครที่ทำธุรกิจเป็นนักการตลาด หรือแค่สงสัยว่าทำไมบางบริษัทอย่างเช่น Airbnb Dropbox หรือ Uber ถึงเติบโตได้อย่างรวดเร็วมากมาย บอกเลยว่าคำตอบซ่อนอยู่ในแนวคิด GrowthHacking นี่แหละครับก่อนอื่นต้องบอกว่า GrowthHacking ไม่ใช่แค่เทคนิคการตลาดดีๆนะครับ หรือทางลัดมหัศจรรย์ แต่มันคือแนวคิดหรือ mindset ที่ผสมผสานระหว่างการตลาด การพัฒนาผลิตภัณฑ์ และการวิเคราะห์ข้อมูลเข้าด้วยกันไว้อย่างลงตัวครับ หัวใจของเรื่องนี้คือการหาทางลัดสู่การเติบโต โดยใช้ความคิดสร้างสรรค์ และงบประมาณที่คุ้มค่าที่สุด ซึ่งหนังสือเล่มนี้ได้แบ่งแนวทางเอาไว้อย่างชัดเจนเป็น 3 ขั้นตอนหรือ 3 ส่วนหลักๆ ดังนี้ครับ ส่วนที่ 1 จุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุด สร้างผลิตภัณฑ์ที่ตลาดต้องการจริงๆครับ นี่คือรากฐานที่สำคัญที่สุดเลยครับ หนังสือย้ำว่าการตลาดที่ดีที่สุดในโลกก็ไม่สามารถช่วยขายผลิตภัณฑ์ที่ไม่มีใครต้องการได้ ดังนั้นขั้นตอนแรกไม่ใช่การคิดว่าจะโปรโมทยังไง แต่คือการสร้างของที่ใช่ที่ตอบโจทย์และแก้ปัญหาให้กับลูกค้าได้จริงๆ และแทนที่จะเสียเงินและเวลาไปกับการโปรโมทสินค้าที่คนไม่ต้องการเราควรทุ่มเททรัพยากรไปกับการทำความเข้าใจลูกค้าให้ลึกซึ้งเสียก่อนครับ แล้วเราจะเข้าใจลูกค้าได้ยังไง ผู้เขียนแนะนำไว้ 3 วิธีดังนี้ครับ วิธีที่ 1 คือคิดจากมุมมองของลูกค้าเสมอ บริษัทอย่าง Amazon มีวัฒนธรรมที่ชัดเจนมากครับ เวลาจะสร้างผลิตภัณฑ์หรือบริการอะไรใหม่ๆ พวกเขาจะเริ่มจากการเขียนข่าวประชาสัมพันธ์สำหรับลูกค้าก่อนเลยเพื่อเห็นภาพชัดๆว่าผลิตภัณฑ์นี้จะมอบประโยชน์อะไรให้กับลูกค้า และจะตอบคำถามที่ลูกค้าน่าจะสงสัยได้ยังไงบ้าง วิธีที่ 2 ครับ ออกไปดูของจริง บางครั้งการนั่งอยู่แต่ในออฟฟิศก็ไม่ทำให้เราเข้าใจลูกค้าได้ดี เท่ากับการออกไปสังเกตการณ์ว่าพวกเขาใช้ชีวิตยังไง เจอปัญหาอะไรในแต่ละวัน นี่คือวิธีหาไอเดียที่ดีที่สุดในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ของเราครับ และวิธีสุดท้ายครับในเรื่องนี้ก็คือการรับฟังและปรับปรุงอย่างไม่มีที่สิ้นสุดซึ่งนี่คือหัวใจสำคัญเลยครับ เราต้องสร้างวงจรของการรับฟังความคิดเห็นจากผู้ใช้งาน แล้วนำมาปรับปรุงผลิตภัณฑ์ให้ดีขึ้นเรื่อยๆ อย่างเช่นบริษัท Airbnb ครับ ไม่ได้ประสบความสำเร็จในชั่วข้ามคืน แต่พวกเขาค่อยๆพัฒนาและปรับเปลี่ยนบริการตามเสียงของผู้ใช้งาน จนกลายเป็นบริการที่ตอบโจทย์และเป็นที่รักของผู้คนทั่วโลกและที่สำคัญคือถ้าค้นพบว่าสิ่งที่ทำอยู่มันไม่ใช่ หรือไม่ตอบโจทย์ลูกค้าแล้วก็ต้องกล้าพอที่จะยกเลิกหรือล้มเลิกครับ และเริ่มต้นใหม่ เพราะเป้าหมายคือการหาเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดสำหรับตลาดให้เจอนั่นเองครับ พูดง่ายๆคือในส่วนนี้คือเราต้องสร้างผลิตภัณฑ์ที่ยอดเยี่ยม จนมันแทบจะขายตัวมันเองได้นั่นเองครับ ต่อมาในส่วนที่ 2 ครับ กลยุทธ์ขยายฐานลูกค้าแบบ Growth Hacker พอเรามั่นใจแล้วว่ามีของดีอยู่ในมือ ขั้นตอนต่อไปคือทำให้คนรู้จักในวงกว้าง ซึ่ง Growth Hacker จะไม่ใช้วิธีการตลาดแบบเดิมๆ ที่ต้องทุ่มงบประมาณมหาศาล แต่จะใช้วิธีที่ชาญฉลาดและสร้างสรรค์กว่านั้นครับ โดยวิธีแรกคือการเจาะช่องทางใหม่ๆ ที่คนอื่นมองข้าม Growth Hacker จะเก่งในการหาแพลตฟอร์ม หรือช่องทางที่คนอื่นอาจจะไม่ได้ให้ความสนใจ เช่นการเข้าไปสร้างคอนเทนต์ในเว็บบอร์ดชื่อดัง หรือการใช้โซเชียลมีเดียต่างๆ เพื่อเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายใหม่ๆ โดยไม่ต้องพึ่งพาสื่อในกระแสหลัก ตัวอย่างที่เห็นภาพชัดเจนคือ Airbnb ครับ ที่ในช่วงแรกๆ พวกเขาลงทุนจ้างช่างภาพมืออาชีพ ไปถ่ายรูปที่พักของ host ให้ดูสวยงามน่าดึงดูด แค่นี้ก็ช่วยเพิ่มความน่าสนใจและยอดจองได้อย่างถล่มทลายแล้วครับ ข้อต่อมาครับ เริ่มจากกลุ่มเล็กๆ ที่ใช่ก่อน แทนที่จะพยายามทำการตลาดให้คนทั้งประเทศรู้จักในครั้งเดียว Growth Hacker จะมุ่งเป้าหมายไปที่คนกลุ่มเล็กๆ ที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ หรือคนที่พร้อมจะลองของใหม่ก่อนใครครับ การให้สิทธิ์คนกลุ่มนี้ได้ทดลองใช้ผลิตภัณฑ์ก่อน หรือการสร้างชุมชนบนแพลตฟอร์มต่างๆ จะช่วยสร้างความรู้สึกพิเศษ และกระตุ้นให้เกิดการบอกต่อแบบปากต่อปาก ซึ่งทรงพลังกว่าการโฆษณาทั่วไปเสียอีกครับ และข้อสุดท้ายในเรื่องนี้ครับ คือสร้างผลิตภัณฑ์ที่ชวนให้บอกต่อ นี่คือกลยุทธ์ที่ทำให้แบรนด์เติบโตแบบก้าวกระโดดเลยครับ มันคือการออกแบบผลิตภัณฑ์ให้มีกลไกที่กระตุ้นให้ผู้ใช้งานอยากจะแชร์ หรือชวนเพื่อนมาใช้เองโดยธรรมชาติครับ โดยมีตัวอย่างจาก 4 บริษัทดังนี้ครับ ตัวอย่างแรกครับ Dropbox เป็นกรณีศึกษาที่คลาสสิกที่สุด พวกเขามีข้อเสนอง่ายๆ คือชวนเพื่อนมาใช้สิ แล้วคุณและเพื่อนจะใช้พื้นที่เก็บข้อมูลเพิ่มฟรี แค่นี้ก็ทำให้เกิดการบอกต่อเป็นล้านๆครั้งต่อเดือนแล้วครับ โดยที่ Dropbox แทบไม่เสียเงินค่าโฆษณาเลย ตัวอย่างต่อมาครับ Hotmail ในยุคบุกเบิก พวกเขาแค่ใส่ประโยคง่ายๆ พร้อมลิงก์สมัครไว้ท้ายอีเมลทุกฉบับที่ส่งออกไปว่าปลฉันรักคุณ และคุณสามารถใช้อีเมลฟรีได้ที่ Hotmail ครับ และต่อมาครับก็คือ Gmail ใช้วิธีเปิดตัวแบบต้องมีคนเชิญเท่านั้นก็คือต้อง invite only ครับ ซึ่งสร้างกระแสความอยากรู้อยากลอง และทำให้คนที่มีบัญชีอยู่แล้วรู้สึกพิเศษ จนต้องส่งคำเชิญไปอวดเพื่อนๆนั่นเองครับ และสุดท้ายครับ Uber แจกรหัสให้ผู้ใช้นั่งรถฟรีไปงานเทศกาลดนตรี เปลี่ยนผู้เข้าร่วมงานธรรมดาให้กลายเป็นกระบอกเสียง และผู้สนับสนุนของแบรนด์ในทันทีครับ สรุปแนวคิดในส่วนที่ 2 นี้ก็คือการสร้างประสบการณ์ที่น่าจดจำและมีคุณค่า จนผู้ใช้ทนไม่ไหวแล้วต้องเอาไปเล่าต่อ หรือเอาไปแชร์ให้เพื่อนๆนั่นเองครับ ต่อมาครับส่วนสุดท้ายของหนังสือเล่มนี้ส่วนที่ 3 การรักษาลูกค้าเก่าให้อยู่กับเราไปนานๆ การหาลูกค้าใหม่อาจจะดูน่าตื่นเต้นนะครับ แต่ความจริงแล้ว การเติบโตที่ยั่งยืนมาจากการรักษาลูกค้าเก่าให้อยู่กับเราไปนานๆ เพราะการรักษาลูกค้าเก่านั้นง่ายกว่า และใช้ต้นทุนน้อยกว่าการหาลูกค้าใหม่เสมอ Growth Hacker จึงให้ความสำคัญกับส่วนนี้มากๆครับ และสำหรับในเรื่องนี้ก็แบ่งออกเป็น 3 วิธีเช่นกันครับ วิธีที่ 1 คือการสร้างความประทับใจตั้งแต่แรกพบ เราต้องออกแบบประสบการณ์ครั้งแรกของผู้ใช้ให้ดีที่สุด เพื่อสร้างความภักดีในระยะยาวครับ เช่นทันทีที่สมัคร Twitter พวกเขาจะแนะนำให้เรากดติดตามบัญชีที่น่าสนใจทันที เพื่อให้หน้าฟีดของเราไม่ว่างเปล่า หรือ Dropbox ครับที่จะสร้างภารกิจง่ายๆ ให้ผู้ใช้ลองทำตาม เช่นการอัปโหลดไฟล์งาน หรือการแชร์โฟลเดอร์ต่างๆ เพื่อแลกกับพื้นที่เก็บข้อมูลเพิ่ม ซึ่งเป็นการสอนให้ผู้ใช้รู้จักฟีเจอร์ต่างๆ ที่มีประโยชน์ไปในตัวด้วยครับ วิธีที่ 2 คือใช้ข้อมูลเพื่อเข้าใจและแก้ไขปัญหา Growth Hacker จะเป็นเหมือนนักสืบครับที่คอยใช้เครื่องมือวิเคราะห์ข้อมูลดีๆต่างๆ เพื่อดูว่าผู้ใช้มีพฤติกรรมยังไง ติดขัดตรงไหน หรือไม่พอใจอะไร แล้วรีบเข้าไปแก้ไขให้ตรงจุด อย่างเช่น Airbnb อีกครั้งนะครับ ที่นำระบบอัลกอริทึมมาช่วยแนะนำราคาที่พักที่เหมาะสม ให้กับ host ที่ปล่อยเช่าห้องครับ เพื่อช่วยให้พวกเขาทำรายได้ได้มากขึ้น ซึ่งเป็นการแก้ปัญหาที่ตรงจุดและสร้างคุณค่าให้กับผู้ใช้งานโดยตรงนั่นเองครับ และวิธีสุดท้ายครับ ให้คุณค่ากับลูกค้าปัจจุบันอย่างสม่ำเสมอ อย่าหยุดแค่การหาลูกค้าใหม่ แต่ต้องคิดเสมอว่าจะทำยังไงให้ลูกค้าปัจจุบันรู้สึกว่าได้รับคุณค่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ตัวอย่างง่ายๆครับ อย่างร้านหนังสือ Barnes and Noble ที่แนบใบเสร็จพร้อมคำแนะนำหนังสือเล่มอื่นๆเพิ่มเติม ที่ลูกค้าคนนั้นน่าจะชอบไปด้วย ก็เป็นการกระตุ้นให้เกิดการซื้อซ้ำได้อย่างดีเลยครับ และทั้งหมดข้างต้นนี้ครับคือแนวคิดหลักๆจากหนังสือ Growth Hacker Marketing ซึ่งจะเห็นว่าหัวใจมันไม่ใช่แค่เรื่องของการตลาดครับ แต่คือปรัชญาในการทำธุรกิจที่ครอบคลุมตั้งแต่ต้นจนจบ คือวงจรที่ไม่มีที่สิ้นสุดของการสร้างผลิตภัณฑ์ที่ตลาดต้องการ วัดผลด้วยข้อมูลอย่างแม่นยำ และเรียนรู้เพื่อนำไปปรับปรุงให้ดีขึ้นเรื่อยๆครับ โดยเริ่มจากการสร้างผลิตภัณฑ์ที่ยอดเยี่ยมจนแทบจะขายตัวมันเองได้ด้วยตัวเอง จากนั้นใช้ความคิดสร้างสรรค์และข้อมูล เพื่อหาวิธีที่ชาญฉลาดในการเข้าถึงผู้คน และสุดท้ายคือการดูแลรักษาลูกค้าของเราให้ดีที่สุด เพื่อสร้างกองทัพแฟนพันธุ์แท้ ที่จะช่วยให้ธุรกิจของเราเติบโตได้อย่างยั่งยืน และแน่นอนครับ หากเพื่อนๆสนใจจะลงรายละเอียดเพิ่มเติม ผมก็แนะนำให้หาเล่มจริงมาอ่านเช่นกันนะครับ และหวังว่าสรุปในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังทุกท่านครับ ลองนำแนวคิดเหล่านี้ไปปรับใช้กับธุรกิจหรืองานของทุกคนดูครับ ไม่แน่ว่าคุณอาจจะกลายเป็น Growth Hacker คนต่อไปก็ได้นะครับ สำหรับวันนี้ผม NewVeerachai ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันได้ใหม่ในหนังสือเล่มถัดไป วันนี้สวัสดีครับ